สร้างตำนานใหม่ลิซ่า BLACKPINK ปังไม่หยุดคว้าที่1อีกแล้ว ลิซ่าสมาชิก BLACKPINK ได้รับการวิเคราะห์ว่าเป็นไอดอลหญิงเคป๊อป ที่มีการค้นหามากที่สุดในช่วงครึ่งแรกของปี 2023 บน Google จากข้อมูลของ Google ลิซ่าได้รับตำแหน่งสูงสุดในฐานะไอดอลหญิงเคป๊อป ที่มีการค้นหามากที่สุดในช่วงครึ่งแรกของปี 2023 โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลสะสมจากการวิเคราะห์แนวโน้มของ Google แสดงให้เห็นว่าลิซ่า ได้บันทึกปริมาณการค้นหาสูงสุดในหมู่ไอดอลหญิงเคป๊อปตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2023 จนถึงทุกวันนี้บัญชีอินสตาแกรมของลิซ่ามีผู้ติดตาม 94.44 ล้านคน จำนวนผู้ติดตามนี้ติดอันดับหนึ่งในบรรดาศิลปินเคป๊อปและผู้ให้ความบันเทิงในประเทศทั้งหมด และเป็นสถิติสูงสุดอันดับ 3 ในหมู่คนดังในเอเชีย นอกจากนี้ลิซ่ายังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะศิลปินที่ได้รับความรักอันยิ่งใหญ่ทั่วโลกโดยมี ยอดดูมากกว่า 109,000 ล้านครั้งบน TikTok โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้เธอจะไม่มีบัญชี TikTok ส่วนตัว แต่เธอก็แสดงให้เห็นถึงพลังแรงดึงดูดด้วยการมียอดดูเกิน 100,000 ล้านครั้งด้วยแฮชแท็กเดียว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิซ่า ทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกและคนเดียวในโลกที่บรรลุเป้าหมายนี้ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม